ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า คนที่ ตายทั้งเป็นมีอยู่ ห้าประเภทหรือว่าห้าประการด้วยกัน คนที่ตายทั้งเป็นนั้นมีอะไรบ้างท่านก็ได้ จำกัดความไว้ ห้าประการ ในข้อที่หนึ่งก็คือ ทุกขิโต เป็นคนที่ ตกทุกข์ได้ยาก ก็คือเป็นคนยากจนนั่นเอง หาเช้ากินค่ำหาช่ำหาค่ำกินเช้า อัตคัดขาดแคลนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง อาจจะกินก็ไม่มีจะกิน ก็มีความทุกข์ หากินก็ฝืดเคืองหากินก็ ไม่ค่อยจะพอที่จะ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัว ก็เลย เป็นทุกข์ ก็เหมือนคนตายทั้งเป็น ไม่สามารถที่จะดิ้นรนไป อย่างไรได้ ก็จมอยู่กับความทุกข์ นั่นเอง ในประการที่สองก็คือพยาธิโต คนที่ เจ็บไข้ได้ป่วย คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็คือก็คนมีความทุกข์นั่นแหละเพราะว่า เมื่อคน มีความเจ็บความป่วยขึ้นในร่างกายแล้วก็มีความทุกข์ กลัวจะไม่หายหรือว่ากลัวจะตายเป็นต้น ก็เลย ทำให้คนที่ป่วยทางร่างกายอยู่แล้วก็ป่วยทางด้านจิตใจไปด้วยก็คือ จิตใจมีแต่ความวิตกกังวล อันในประการที่สามก็คือ มูลโห คนที่เป็นบ้าเสียสติ คนที่เป็นบ้าก็คือก็ไม่รู้สิบรู้ห้า ไม่รู้จักชีวิตตนเองชีวิตคนอื่น ก็เหมือนคนตายทั้งเป็นเพราะว่าจะหาความเจริญจะหาความเป็นอยู่ที่ดีก็คงลำบาก คือเป็นไปไม่ได้นั่นเอง คนบ้าคนเสียสติก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่สามารถที่จะนำพาตนเองให้ มีความสุขมีความสบายได้ ก็จมปลักอยู่กับ ความบ้าของตนเอง ในประการที่สี่ก็คือ อีนางวา ก็คือคนที่เป็นหนี้เป็นสิน คนที่เป็นหนี้เป็นสินก็คือเป็นคนตายทั้งเป็นนั่นแหละเพราะว่ามันต้องมีความทุกข์อยู่แล้วเพราะว่า ไหนจะต้องทำมาหากินไหนจะต้องทำมาหาใช้หนี้ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ถูกเจ้าหนี้ข่มขู่บ้าง มันก็มีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจมีแต่ความทุกข์ ชีวิตก็เหมือนตายทั้งเป็น ในประการที่ห้า นิสยะ เสวโก ก็คือ พึ่ง บุญคนอื่น ก็คือ ก็เพื่อที่จะให้คนอื่นช่วยเหลือนั่นแหละ ไปขอความช่วยเหลือคนนั้นช่วยเหลือคนนี้ เขาก็ไม่ช่วยเหลือ ทำไมทำมาความที่ไม่มีจะอยู่จะกินก็คือ ก็แบกหน้าไปขอความช่วยเหลือ ไป พึ่งพาอาศัยไปพึ่งใบบุญคนอื่น แต่ว่า คนอื่นเขาก็ไม่ยอมให้พึ่งเพราะว่า ทุกคนก็มี ภาระหน้าที่มีชีวิตที่ต้องดูแลชีวิตของตนเองครอบครัวตนเอง ดังนั้นคนที่มีจิตมีใจที่ว่า คอยจะไปพึ่งคนอื่นก็เหมือนคนตายทั้งเป็น ทั้งห้าประการเนี่ยถ้าใครมีก็คือเป็นคนตายทั้งเป็น ชีวิต จะมีแต่ความหม่นหมองหม่นไหม้ ใจก็เต็มไปด้วยทุกข์ ตื่นก็ทุกข์นอนก็ทุกข์ หลับก็เป็นทุกข์ตื่นก็เป็นทุกข์ อันนี้แหละ อะ ทั้งห้าประการเนี่ยก็เหมือน ถ้าใครได้มีแล้วก็เหมือนคนตายทั้งเป็น ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ สิ่งที่ ปัจจุบันที่เราจะทำได้ก็คือความดีความงาม แล้วก็เว้นจาก การทำบาปทำกรรม เพราะว่า คนที่ได้รับสิ่งเหล่านี้ ก็คือมาจากวิบากกรรมที่ตนเองทำไว้ในอดีตนั่นเอง ไปทำมาเขาไว้ ชดใช้กรรม ในปัจจุบันก็คือเป็นวิบากกรรม ฉะนั้นถ้าเราจะหนีสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือ ต้องทำกุศลต้องทำบุญให้กับตนเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็ เว้นในเรื่องของบาปกรรมที่ตนเองจะต้องไปทำ อาตมาภาพก็นำหลักธรรม คำสั่งสอนในทางพุทธศาสนามาเตือนสติ ในการดำเนินชีวิตของเราให้อยู่ในความไม่ประมาทนั่นเองเจริญพร